สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์คว้าเด็กๆประดิษฐ์ กระถางต้นไม้จากขวดพลาสติกนะคะ อุปกรณ์ก็มีขวดพลาสติกค่ะ อันนี้เด็กหาเองได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ กรรไกรค่ะ แล้วก็กระดาษนะคะ แล้วก็มีดแต่ว่าในขั้นตอนการทำบางขั้นตอนเด็กๆต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะผ่าครึ่งก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องให้ใครช่วยคะผู้ปกครองช่วยนะคะทำเองไม่ได้นะ ขั้นตอนนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราใช้กรรไกรค่ะ ตกแต่งเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วครูอาก็จะตกแต่งแล้วนะคะทีนี้นะ สูงไปสักหน่อย เดี๋ยวครูอาตัดออกอีกดีกว่ามันสูงเกินไปนะคะ เราก็ตัดอีกนิดนึงนะเด็กๆนะ ขั้นตอนนี้นะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เด็กๆ เด็กๆไม่สามารถทำเองได้นะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ตัดตกแต่งตรงนี้ให้ดีนะคะ ต่อไปค่ะ ครูเจาะรูตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะลืมนะ รูเจาะนะคะ อันนี้ก็ให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะ เด็กๆไม่สามารถทำเองได้นะ เจาะรูเวลาเราจะ ทำอะไรคะ รดน้ำผักนะ ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะทำเองไม่ได้นะ มันอันตรายนะคะ เมื่อเจาะเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตัดค่ะ ตัดตกแต่งให้สวยงามนะคะ เด็กๆว่าควรจะทำเป็นรูปอะไรเอ่ย ควรจะทำเป็นรูปอะไรนะ ควรจะทำเป็นรูปหัวใจค่ะ ได้แล้วเราก็ทากาวเลยค่ะเด็กๆ ติดตกแต่งให้สวยงามค่ะ อดไม่รวยเลยรอบเดียวนะ คุณมาทำอะไรกันมา สวยแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆตกแต่งได้ตามจินตนาการเลยนะ ได้หมดเลยนะคะ ของครัวเมื่อเสร็จแล้วครัวก็จะเป็นยังไงคะ ครัวบอกแล้วว่าเด็กเป็นยังไงคะ ปลูกด้วยใช่ไหมคะ ครัวก็จะเอาดินที่เตรียมไว้เนี่ยค่ะ เทลงไปในกระถาง เสร็จแล้วครัวจะปลูก ครัวบอกแล้วว่าเด็กปลูกต้นไม้อะไรคะ สวนครัวใช่ไหมคะ ต้นอะไรก็ได้เป็นผักสวนครัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะเด็กๆ คุณตาอยู่เหรอ ไม่เอานั่งแบบนี้ดีกว่าลูก ใส่ดินลงไปนะคะเกือบเต็มนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาครัวจะปลูกตะไคร้นะคะ เราก็ปักตะไคร้ลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วครัวก็ตั้งไว้ตรงนี้นะคะเด็กๆ มาเสร็จแล้วเด็กถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ